สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พาเด็กๆ บ้านห้วยกุ้งนะคะ มาทัศนศึกษาที่นี่ค่ะสวนนงนุชค่ะ อยู่ที่พัทยาชลบุรีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ
มาก็สนุกไหมครับ งานอยู่ที่ไหนครับ เดี๋ยวมาสอนครับ สนุกไหมครับอากาศร้อนไหมครับ
ร้อนมาก
สวยมากเลยครับไดโนเสาร์โคตรยาวเลยครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูไดโนเสาร์ใกล้ๆกันนะคะทุกคน
โคตรครับ โอ้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูใกล้ๆนะครับนี่
ที่เราไม่เจอไดโนเสาร์ก็เพราะว่าเราหลงทางค่ะทุกคน
ลงทางนะครับ เราลงไปดูข้างล่างสเปคสเปค สจึกสจึก
สเปกสเปกสจึกสจึก
มีเท่านั้นนะ จึกสจึก
ไป เราก็จะลงไปหาเราก็จะลงไปหาไดโนเสาร์กันนะคะ
นี่ครับประวัติศาสตร์ครับนั่นในผู้นะครับ
หลงทางแป๊บนึง
ไปต่อครับ
ปิด
ไดโนเสาร์ยาวมากเลยครับ แค่เลยครับ ก็ยาวเลยครับ แต่ละคนยาวเลยครับ โอ้มองลงไปเหมือน นี่ครับสวยมากเลยครับ ไม่บูบู บูกันดู ไม่บูบู
ก็อยู่ที่โลกของไดโนเสาร์นะคะ
อาจจะขึ้นเครื่อง
ตอนนี้นะคะคืออากาศร้อนมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใน เมืองนี้ก็ร้อนนะครับ ก็ขอใจไดโนเสาร์ที่อยู่ร่มให้นะครับ
คนนี้คนคนสวยนะคะ สวยที่สุดแล้ว
ผมเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาพัทยาครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ได้มาทัศนศึกษาด้วยนะครับนี่ ก็ผมอยู่จากแม่ฮ่องสอนมาพัทยานี่ก็เหนื่อยนะครับ เพราะว่า
สวัสดีครับพบกับผม
นั่งรถมา
PALA CHANNEI
นั่งรถมาก็เหนื่อยมากเลยครับ นั่งรถมา หนึ่งวันหรือว่าสองวันนะมิ หนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืนนะครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ นอนโบโรนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนอนไม่เต็มที่นะครับ
สบาย สบายแล้ว
ไม่สบายด้วย จะนอนโลก็นอนไม่ได้นะครับ
น้องไม่เตือนเองค่ะดูจากขอบตาได้
นอนไม่ตีครับ พอตานี้สวยมากเลยครับ สวยกับ ใบเตยนะครับ
โลสัตว์
โย่ ผมจะพาชม ทุกตัวนะครับนี่ ได้ครับแต่ละตัวนี้
นี่ว่า
พัทยาสวนนนุช